ดีดศาสตร์พันธุ์ไทย ผนึกแรงดีดกับกระทิงแดง พร้อมมอบศาสตร์แห่งการเติมพลังงาน เพื่อ boost energy ให้สดใหม่อีกครั้ง กับการเปิดตัวศาสตร์แห่งการดีดตัวแรก ช้างยกกำลังทิง ระดับความดีดติดเทอร์โบ พร้อมมาพร้อมเอสเพรสโซ่ช็อตอัดมากับกระทิงแดง ตัดเข้มด้วยมะนาว รสชาตินี้
กระทิงแดงคู่กาแฟโคตรดี
ติด speed ยันหว่าง ตัวต่อมา ทิงซ่าโดดกำแพง ระดับความดีดติด speed ไม่น้อยหน้า
เปรี้ยว หวาน ซ่า
มากับความซ่าของโซดาและมะนาว พร้อมตัวชูโรงความดีดกับกระทิงแดง มีแห้งหลาย ติดตามมากับกำลังช้างสาว ระดับความดีดสะกิดต่อยังไหว มากับกระทิงแดงเจ้าเดิม
เปรี้ยว หวาน อร่อย พร้อมดี
เพิ่มเติมคือลิ้นจี่ ทบอีกทีกับโยเกิร์ตและเยลลี่ เสริมบารมีความงามจากคอลลาเจน ปิดท้ายด้วยศาสตร์การดีดกับช้างกระทืบงาน ระดับความดีดติด speed แบบช้างที่แข็งแรง เปิดหัวด้วยกระทิงแดง แทรกแซงกับแอป
เปรี้ยว หวาน หอม อร่อย เยลลี่
เปิ้ลเพลิดเพลินกับโยเกิร์ตและเยลลี่ บวกวิตามิน B12 ควบ B6 ไม่ว่างานไหนสำเร็จแบบละเอียด หาซื้อได้ที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยทุกสาขา เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว ห้ามดื่มเกินละ2ขวดสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่ม
โอเค ขอบคุณครับ